สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คำขาดกฎเหล็กคู่ชีวิต บ้านสวน ก๊อต จิรายุ ยื่นคำขาดตั้งกฎเหล็กชีวิตคู่ ไร้ปัญหา แม้อยู่ก่อนแต่ง เรียกได้ว่าชั่วโมงนี้ เรียกว่าชายหนุ่มรูปหล่อ ก๊อต จิรายุ ตันตระกูลกำลังมาแรงเลยทีเดียว และยังเป็นที่หมายปองของสาวๆทั่วประเทศ หลังบทของอำพลในละครเรื่องกระเช้าสีดาทำก๊อตแจ้งเกิดอีกครั้ง ไม่ใช่แค่เพียงรูปลักษณ์หน้าตา หุ่นดี ตรงสเปคสาวๆเท่านั้น แต่ก๊อตยังเป็นผู้ชายรักเดียวใจเดียว ถูกใจสาวไทยทั่วประเทศ ต้องบอกเลยว่าก๊อตเป็นผู้ชายที่รักเดียวใจเดียว เขามองเรื่องของมือที่สามว่าควรสร้างความสบายใจให้กันและกัน เรื่องบางเรื่อง เรารู้ว่าถ้าทำไปเฉยไฉออกนอกเส้นทางไป มันจะนำหายนะมากกว่านั้น แต่กว่าคู่นี้จะลงตัวเรื่องความรัก ต้องใช้เวลาปรับตัวเข้าหากันกว่า ห้า ปีเลยทีเดียว เพราะต่างคนต่างมีอีโก้ และเชื่อมั่นในความคิดตัวเอง คุยกันเยอะ ปรับกันเยอะ กว่าจะลงตัวทุกวันนี้ โดยก๊อตและโบเคยเล่าให้ฟังด้วยว่า เคยทะเลาะกันแรงถึงขั้นบอกเลิก เพราะฝ่ายชายนั้นติดแตก โหยหาอยากอยู่คนเดียว เวลาพูดจะตรงมาก เช่นก๊อตอยากอยู่คนเดียวก๊อตต้องการใช้เวลา เธอต้องเข้าใจจนโบก็โอเค พร้อมถามกลับว่าแล้วก๊อตเข้าใจโบบ้างไหม เพราะคำพูดของเขามันค่อนข้างแรงและกระแทกมาก แต่หลังจากนั้นพอคุยกันก็ดีขึ้น และเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น จนทำให้คบกันมาถึงทุกวันนี้ เรียกได้ว่าเป็นกฎเหล็ก ที่ต่างคนต่างต้องเข้าใจกันและกันนั่นเอง และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดบ้านสวนของก๊อตที่ต้องบอกเลยว่าน่าอยู่มาก โดยบ้านก๊อต จิรายุ บ้านใหม่ สไตล์ทันสมัย ขนาดใหญ่โตกว้างขวาง ที่สำคัญอยู่ติดสวน ถึงแม้ว่าเขาเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ แต่ก็ต่อเติมและตกแต่งได้อย่างสวยงาม น่าอยู่ไม่เบา แถมภายในบ้านออกแบบด้วยความเรียบ โล่ง โปร่งสบาย แต่แฝงความเท่ไปหมดทุกอนู ใช้เฟอร์นิเจอร์สีไม้ ตัดกับโซฟาหนังสีน้ำตาล ดูแล้วเข้ากันลงตัว อีกทั้งยังมีของเก่าสะสมที่คุณพ่อเก็บไว้อีกเพียบ และมีต้นไม้ซ่อนอยู่ในทุกซอกทุกมุม ตั้งแต่ชั้นล่าง ยันชั้นบนเลยทีเดียว สำหรับห้องนอน แต่งผนังอีกฝั่งหนึ่งสีเขียว ส่วนอีกฝั่งเป็นสีครีมและสีขาว มีหน้าต่างกระจกให้ความสว่างรอบด้าน มีมุมนั่งสมาธิ ที่มาพร้อมกับกระจกทรงกลม บานใหญ่สุดเก๋ด้วย ยิ่งกว่านั้นห้องนี้หนุ่มก๊อตเป็นคนออกแบบ และตกแต่งเองทั้งหมด บริเวณตู้เสื้อผ้าก็ซื้อ และหามูลี่มาติด ช่วยให้ดูเก๋ไก๋ มีสไตล์ แถมยังมีต้นไม้ประดับอยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ที่ศึกษามาแล้ว เป็นต้นไม้ปลูกในห้องนอนได้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ